สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาบอก เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ วันนี้นะผมผมจะมาชี้แจงว่าผมจะปิดช่องถาวรจริงหรือเปล่านะฮะ ที่จริงผมว่าไม่ได้จะปิดนะฮะ แต่แค่ผมทำเผื่อผมปิดช่องจริงๆนะผมแต่ดันมือมันไปโดนนะครับผม ผมก็คิดว่า เออทำคลิปเศร้าไว้หนึ่งคลิป แต่ดันผมยังไม่ได้โหลดนะครับผมผมลืม แล้วดันเป็นคลิปเอิ่มผมจะปิดช่องนะผม ทุกคนอย่าเพิ่งเลิกดูผมนะครับผมแค่แบบมือไปโดนนะผม มือโดนไปโดนคลิปอันนั้นนะครับผม ผมต้องขอโทษทุกคน เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะฮะ แต่คือตอนนี้มันกลับมาไม่ได้แล้วนะฮะทุกคนผมต้องมาเรียกยอดวิวเหมือนเดิมนะฮะ ต้องไปเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วครับทุกคน ผมขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ แต่แค่แบบมันทำใจไม่ได้ครับทุกคน แต่คือผมต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ แต่แค่ผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนเท่านั้นเองนะครับผม ผมต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่มาจากช่องแบบช่องอื่นนะผมที่คอมเมนต์แล้วมาติดตามช่องผมผมต้องขอบคุณมากนะฮะ ถ้าไม่ได้พวกคุณเนี่ย ผมนี่แบบเสียใจมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะคะ มือผมแค่ไปโดนคลิปเอ็นนั่นเฉยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ